สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาใส่ปุ๋ยให้กับต้นกล้วย ต้นกล้วยเราทำคลิปไปแล้วคลิปหนึ่งนะคะ เป็นคลิปการปลูกกล้วย กล้วยก็คือกล้วยไข่นะคะ พามาอัปเดตการเจริญเติบโตของต้นกล้วยด้วยนะคะ ปุ๋ยที่เราจะนำมาใส่ ก็จะเป็นปุ๋ยขี้วัวนี่แหละ เป็นปุ๋ยขี้วัวผสมกับเปลือก เปลือกหอย เปลือกหอยที่เขาขายตามเพจที่เขาบอกว่าเปลือกหอยผสมกับแร่ธาตุที่เป็นอาหารของอาหารของดินแล้วก็กำจัดแมลงที่เป็นเสี้ยนดินที่เขาเรียกว่าเสี้ยนดินนะนี่ค่ะ ที่เป็นฝุ่นผงปูนขาวๆที่เขาขายตามเพจนะคะ ก็ลองซื้อมาใช้ดู อันนี้เอาผสมกับขี้วัวแล้วนะคะ ผสมกันแล้วมันจะเป็นขาวๆนะคะ เดี๋ยวจะพามาใส่ปุ๋ยต้นกล้วยกล้วยไข่นะคะ เดี๋ยวพาชมการเจริญเติบโตของต้นกล้วยก่อนนะคะดูตั้งแต่ลำต้นเขาก่อน ดูเขาออกต้นลูก ต้นลูก ต้นที่หนึ่ง ต้นลูก ต้นที่สอง สูงมาก สูงมากเลยค่ะ สูงมากเลย พุ่นน่ะ ยังบ่ทันได้ฮอดปลายอยู่เด้อพี่น้องเอ๋ย พุ่นน่ะ นี่ก็คือหนึ่งกอหนึ่งต้นตอนที่เราทำคลิปปลูกนะเราปลูกอยู่สามต้นนะคะ แต่ว่าติดอยู่สองต้น นี่คือต้นแรก ออกลูกแล้ว ออกลูกแล้วสองหน่อ เรียกว่าออกลูกเนาะ ออกหน่อ เอ้ย เอิ่นว่าออกหน่อสันดอก นี่ดูดูดูการเจริญเติบโต สมบูรณ์มากเลยซึ่งกล้วยไข่นี่จะปลูกยากนะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อน งามบ่พี่น้องงามบ่ต้นที่สอง เดี๋ยวจะบอกว่าสาเหตุของต้นกล้วยงาม เพราะว่าสาเหตุหยัง สาเหตุแรกน่าจะเป็นเพราะว่าเขาได้น้ำ ช่องทางการได้น้ำ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะแพนให้ดูช่องทางการได้น้ำ ก็คือนี่ค่ะ ท่อน้ำ เอากระเบื้องแตกมาล่อง นี่ก็คือ ข้างในก็คือเป็นอ่าง เป็นอ่างล้างถ้วยล้างจานที่อยู่ข้างในนะคะ เสร็จแล้วเราก็ต่อท่อน้ำทิ้งออกมา ต่อท่อน้ำทิ้งออกมา แล้วก็เราก็มาบิ้วโดยใช้รางน้ำเก่า ต่อออกมาอีกทีหนึ่ง แล้วก็ใช้กระเบื้องมุงหลังคาที่มันสภาพมันใช้งานไม่ได้แล้วต่ออีกทีหนึ่งนะคะ เราก็จะได้น้ำตรงนี้ ต้นกล้วยเขาก็จะได้น้ำตรงนี้ ไม่ใช่เราได้แต่ต้นกล้วยนะ เราได้อะไรด้วยเพื่อนๆดู เฮาได้เบี้ย บักเขือเทศ ส่วนมากสิกินตำบักหุ่งเนาะ กินตำบักหุ่งมันก็สิมีพริกมีบักเขือเทศ แล้วเราก็เอามาล้าง เราล้าง เขาก็จะลงมาตามนี้ค่ะ ลงมาตามนี้ ผลพลอยได้ของเราก็คือได้เบี้ยบักเขือเทศ เยอะแยะมากมายเลยพี่น้องเอ้ย เก็บกินไปหลายหลายรอบแล้วหลายรุ่นแล้ว เมื่อเช้านี้ก็เก็บไปลืม ลืมไปว่าจะมาทำคลิปใส่ปุ๋ยต้นกล้วย ก็เลยเก็บมะเขือเทศไปแล้ว เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆดู นี่เหยียบไปน้ำกะมี่พี่น้อง มันมันละล่านไปเลยเต็มพื้นไปเลยหลบไม่ได้ ไม่รู้จะเดินไปตรงไหนแล้วก็เหยียบ ต้นไหนที่มันสภาพมันไม่โอเคเราก็ไม่เอาเนาะ แล้วเราก็บ่กินมันละก็ตามสภาพเนี่ย โดนเหยียบไปนะต้นนี้นะมะเขือเทศมะเขือเทศก็สิมีแบบสองพันเม็ดบักเลนบักเลนคือบักหน่วยน้อยๆเห็นไหมหน่วยน้อยๆสมๆใส่ตำมะฮุ่งแล้วน้ำหลายๆเห็นไหมแล้วทีนี้เอาช่องทางที่สองของการได้น้ำเห็นท่อ พี วี ซี ไหมคะ เห็นท่อ พี วี ซี ไหมท่อ พี วี ซี จะมาจากตรงนี้ นี่ก็คือต่อมาจากถังซักผ้า ถังซักผ้าอยู่ในบ้านแล้วเราก็ต่อท่อออกมา ท่อ พี วี ซี ตัวนี้เราก็จะต่อด้วยกระเบื้องมุงหลังคาที่ใช้การไม่ได้ ที่ที่มันผุมันพังแล้วนะคะ ที่มันแตกแล้ว เนี่ยก็จะมาลงตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือน้ำที่มาจากถังซักผ้า เดี๋ยวพาพาเบิ่งบักเขือเทศก่อน นี่กำลังสีได้แล้วพี่น้อง นี่เดี๋ยวให้ดูร่องรอยการใส่ปุ๋ยครั้งแรกก่อน การใส่ปุ๋ยครั้งแรกก็คือใส่ปุ๋ยขี้วัวนี่แหละ เห็นไหมคะ เห็นก้อนขี้วัวไหม ก้อนขี้วัวแห้ง คลิปคลิปต่อไปจะมาอัปเดตตอนที่เขาออกปลีแล้วนะคะ ออกปลีออกเครือแล้ว นี่นี่นี่มะเขือเทศ นี่มีมะเขือเทศอยู่สองแบบ แบบนี้ก็กินแซ่บ แล้วก็เอาเตย เตยเขาชอบน้ำเนาะเขาก็เอาเตย เตยน้อย เตยหอม เพิ่นเอิ้นว่าเตยเตยหอม มาปลูกนำ นี่คือมะเขือเทศที่เขาเอิ้นว่าบักเลนเด้อพี่น้องเด้อ บักเลนน้อยๆนี่เอาใส่ตำบักหุ่งนี่น้ำหลายหลายสมๆน้ำหลายๆจะมีมะเขือเทศอยู่สองพันนะคะสองแบบ กับแบบลูกใหญ่ๆแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นผลพลอยได้ของการล้างถ้วยล้างจาน ล้างถ้วยล้างจานแล้วเฮากะเศษมันเนาะเศษที่มันเป็นเศษเม็ดพริกเม็ดมะเขือเทศที่มันหลอดออกตามอ่า ไอช่องของ ท่อของอ่างล้างจานล้างมือได้น่ะมันก็ไหลออกมา เนี่ยให้ดูดูมะเขือเทศเยอะเลย หลายหลายพร้อมต้นใดตายเฮากะปล่อยให้มันตายไปเนาะต้นใดที่มันงามที่มันเป็นหมากให้เฮากินเฮากะ เฮากะเก็บกินไปนะคะทีนี้ช่องทางของการให้น้ำต้นไม้หลังบ้าน ก็คืออันนี้ก็คือช่องทางที่สามตัวนี้ก็คือมาจากอ่างล้างมือ แทนที่เราจะปล่อยให้น้ำเขาไหลมาหยุดอยู่แค่นี้ เราก็ใช้กระเบื้องนั่นแหละเศษกระเบื้องของเฮาเนี่ยแหละ ของห้างนี่อย่าว่าบ่มีประโยชน์เด้อพี่น้องเอ้ยเราก็เก็บเอาไว้เฮาก็ต่อมา ให้น้ำเขาไหลออกมาดูค่ะ นี่ เนี่ย มะเขือเทศทั้งนั้นเลยมะเขือเทศจะเยอะกว่าพริกเดี๋ยวจะพาไปดูพริกพริกไม่ค่อยมีเลย คลิปนี้มาจะพามาใส่ปุ๋ยต้นต้นกล้วยไข่ เอาไปเอามาก็เลยพาชมสวนหน่อยๆไม่เชิงว่าเป็นสวนหรอกมันปลูกได้แค่นี้ดินมันบ่งาม ดินไม่สวยดินไม่งามเลยแต่อาศัยว่าเขาได้น้ำ เขามีน้ำ นี่นี่นี่บักเลนนี่บักเลนเห็นบ่พี่น้อง เห็นไหม หน่วยบักเลนนี่ ยังไม่สุกนะคะ นี่หน่วยบักเลน เห็นไหม ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ไมค์นะเสียงพูดอาจจะไม่ชัดนี่ อันนี้บ่เพิ่นเอิ้นบ่เอิ้นว่าบักเลนเนาะคือเอิ้นว่าคือกันกับบ่ฮู้เด้อแต่ว่าเป็นมะเขือเทศคนละพันธุ์อันจะเป็นหน่วยใหญ่ เนาะ เนี่ยภาพรวมโดยทั่วไปบักเขือเทศสิหลาย บักเขือเทศสิหลายกว่าก็เอาเอาเตย เอาเตยมาแซมไว้นำเพราะเตยเขามักน้ำเนาะเนี่ยเตยเขาชอบน้ำ นี่ ให้ดูภาพรวมโดยตัวเหยียบไปน้ำเด้อพี่น้องเหยียบไปน้ำเอาต้นใดเหลือกะได้กินต้นใดบ่เหลือก็บ่เป็นหยังนี่ค่ะเป็นมะเขือเทศทั้งนั้นแต่ว่าหญ้าก็มีคือกันละหญ้าก็ขึ้นปนกันคือกัน ยังไม่มีเวลามาเอาหญ้าเลย บ่มีเวลามาถอนหญ้าอยากให้เบิ่งหญ้าคือกันถ้าอยากเบิ่งหญ้าก็เบิ่งเด้อหญ้าเด้อหญ้าเด้อพี่น้องเด้อหญ้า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  หญ้าเยอะเลย อ่ะเดี๋ยวพาไปดูเบี้ยพริกก่อนเห็นแวบแวบอยู่ เห็นแวบแวบอยู่เบี้ยพริก เบี้ยพริกก็บ่ค่อยหลายคือเบี้ยมะเขือเทศ นี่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 เจอแล้วเบี้ยพริก นี่คือเบี้ยพริกพริก เบี้ยพริก เดี๋ยวดูก่อนว่าถ้าเราเอาไว้แบบนี้เหมือนมะเขือเทศเขาจะงามไหม เนี่ยนี่ก็พริกด้วยค่ะนี่ พี่น้อง เนี่ยเพราะว่ามันก็จะมีพริกกับมะเขือเทศสองอย่างเท่านั้นที่มันจะขึ้นตรงนี้ว่าเฮากินเนาะ มันก็เป็นขั้วเฮาล้างนะเฮากินแล้วเฮาก็ล้าง เนี่ยกล้วยหน่อที่สาม หน่อที่สามนั่นนี่เพื่อนๆ ใส่ล่ะ นี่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  นี่หน่อที่สาม เพื่อนหน่อที่สาม หน่อที่สามแล้วแสดงว่ากอนี่สิสมบูรณ์เลย ได้ลูกสาวมาสองต้นสามต้น เนี่ยเล็กๆอยู่หน่อที่สามนี่นี่นี่อันนี้ก็คือพริกนี่คือเบี้ยพริกเด้อพี่น้องเด้อ เบี้ยพริก เตยเตยก็งามเด้เป็นเตยน้อยเพิ่นว่าเตยน้อยหอมหอมเพิ่นว่า ข้อดีของเตยนะคะถ้าเตยต้นเตยเขาเอิ้นว่าเตยน้อยเตยหอมนี่ให้เฮาเอาไปใส่รถยนต์เฮาไว้เด้อหอมโดนโดน โอ้พาชมสวนมะเขือเทศทีนี้ ว่าสิพามาใส่ปุ๋ยต้นกล้วยเลยพาชมสวนมะเขือเทศเฉยเลยนี่แม่นหมดเด้พี่น้อง แม่นหมดเลย ลองง่องแรงแง่งป้องล่องแป้งแรงไป เป็นเครือไป นี่ตรงนี้ก็มีอีกนะเดี๋ยวพามาดูตรงนี้อีก นี่มาแต่พวกนี้จักสิได้กินหรือบ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ยเป็นน้อยๆเดี๋ยวลองใส่ปุ๋ยดูก่อน เดี๋ยวลองใส่ปุ๋ยดูก่อนนะคะ พี่นะออกมาหอดพี่นะ เบี้ยมะเขือเทศแม่พี่น้องว่าจะเป็นหลายคัก เดี๋ยวนี้มะเขือเทศแพงแพงถึกหน่วยละบาทเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ อันนี้ก็แม่น คนไหนเคี่ยขึ้นมาเขาพี่เคี่ยเอิ้นเคี่ยรถเนาะ นี่ต้นเพิ่นอยู่นี่ ต้นเพิ่นอยู่นี่เพิ่นยาวเพิ่นเลื่อยเฟื่อยไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆเลยพูนน่ะพูนน่ะ พูนน่ะ เห็นไหมคะเห็นไหมนู่นอีกพวงหนึ่งอยู่พุ่นพูน มะเขือเทศ มะเขือเทศหรือบักเลนเนาะพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวจะพาใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยต้นกล้วยให้มันงามอีกมันงามอยู่แล้วเขาก็ใส่ให้มันงามเนาะ ลองดูแต่ว่าใส่รอบนี้นี่มันจะมันมีปูน มีปูนแคลเซียมด้วยเนาะ มันก็มีปูนแคลเซียมนำ ใส่กะใส่ธรรมดาธรรมดานี่แหละพี่น้อง โรยลงไปแบบนี้ละ มาอัปเดตจะทำคลิปอีกรอบนึงก็คือ ปุละช่วงที่เขา ออกออกปีปุละเนาะออกปีออกเครือปุละ จงคอยสิมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึง ขาวๆก็คือ ก็คือแคลเซียมกับแคลเซียมเปลือกหอยนะคะ แค่นี้แหละพี่น้อง แล้วก็จะหว่านไปเรื่อยๆ โอ้ยไงได้บัดที่นี่ ไงเขาหูดังทวนๆพี่น้องเอ้ย <laughs> ถือว่าเป็นการมาอัปเดตต้นกล้วยให้ เพื่อนๆได้ดูนะคะ บ่มีคนถือกล่องให้ ยูทูบเบอร์บินเดี่ยว ไม่มีผู้ช่วยมาถือกล้องให้ เดี๋ยวแพลนต้นกล้วยให้ดูเป็นภาพรวมอีกครั้งหนึ่ง เด้อพี่น้องเด้องามอีหลีทำมาเบิ่งด้วยตาเปล่าสิงามรู้ว่าต้นกล้วยไข่นี่งาม ความสูงจะเทียบเท่ากับกล้วยน้ำว้าเดี๋ยวจะแพนไปให้ดูกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าเขาก็มีอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละแต่ว่าไม่ได้รับการดูแลกล้วยน้ำว้านี่มันส่วนมากที่บ้านใครก็มีเนาะกล้วยน้ำว้าเนาะ ก็เลยบ่ค่อยได้รับการดูแลปานใด นี่คือกล้วยน้ำว้า ไม่ได้รับการดูแล ปล่อยให้เขาหากิน อาหารในดิน ดูดกินน้ำดูดกินแร่ธาตุในดินตามธรรมชาติก็งามคือกัน งามคือกัน แต่ที่ให้ดูนี้ให้เปรียบเทียบว่าต้นกล้วยไข่น่ะ สูงเกือบเท่าเท่ากันกับกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าหรือกล้วยอีอ่องบ้านเฮาเนาะ นี่ก็คือภาพรวมของกล้วยไข่ของเรา กล้วยไข่หน่วยน้อยๆทอนิ้วมือเฮาน่ะหวี หวีน้อยๆหน่วยเหลืองๆน้อยๆพี่น้องปลูกสามต้นเด้อถ้าใครดูคลิปอ่ะถ้าใครดูคลิปปลูกกล้วยน่ะปลูกสามต้น แต่ว่าเหลืออยู่สองต้นงามมากๆเลย พาเพื่อนๆมาอัปเดตต้นกล้วยไข่แล้วก็มาใส่ปุ๋ยเป็นรอบที่สองด้วย คลิปนี้ก็ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดแชร์กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อ เวลาเราลงคลิปจะได้ไปแจ้งเตือนให้เพื่อนๆได้ดูคลิป บางคลิปก็มีสาระคลิปดีมีประโยชน์นะคะบางคลิปก็เป็นคลิปที่สนุกสนานเฮฮาเอาสาระอะไรไม่ได้มากมายนะคะแต่ถ้าดูเพื่อความเพลิดเพลินบ้างก็ก็ขอบคุณมากๆเลย ฝากเพื่อนๆ ไว้ติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ